กินคำใหญ่ๆครับผมยังแซ่บ อากาศก็หนาวดีขนาดเลย
แซ่บเด้อครับแซ่บครับ
เป็นไง
เออ
อื ม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เจอโอเมอร์ดำครับผมมื้อนี้จัดเมนูก้อยแซ่บครับผมบรรยากาศทางดีดีครับมื้อนี้กินเล็กน้อยครับ มื้อนี้จัดเมนูก้อยบ่หลายครับผมส้มแขวมาจัดนำกันแซ่บๆเลยครับเด้อ เฮ้ยจัดจะค่ำครับผม เนื้อเสือนะครับเด้อ อุ้ยโถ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  เบิ่งดิครับ คำเขาตัวลงนี่จักบาทครับ นี่ครับ เบหนึ่ง กินคำใหญ่ๆครับผมยังแซ่บ อากาศก็หนาวดีขนาดเลย เพื่อครับ โอ้โหมึงก็จัดนะ สุดยอด เมนูก้อยอากาศดี
โอ้ได้กินแล้วครับได้กินข้าวแล้วครับ
ง่าย เมนูก้อยแล้วนั่งทำแม่กินน้ำกันครับกินน้ำกัน
โอ้โห
กินน้ำอยู่บ่
เอาผมลองนะครับลองเอาเบิ่งครับ
ลองเบิ่ง เอาตัว เอาไหมครับ
เอา
ซื้อว่าหยังเหรอท่านถามเรื่องอยู่
โบดครับโบด
ซื้อโบดโอ้มาก่อนหน่อยเหมือนเนาะ
แซ่บเด้อครับแซ่บครับแซ่บ
เป็นไง เฮ็ดงานไม่ได้เสมอในบนอะไรอยู่บ่ครับ
12 เดือนครับหรือ12 เดือน
ในที่2 เดือน
แต่ได้ปฏิทินเหรอครับ
โอ้ ได้ปฏิทิน
12 เดือน
ว้ายฉลองคือเก่านะครับผม เอาอีกแม่
โอ้แต่ยังกินครับ
ห่วยมาได้ใส่อีก
โอ้โหปุระ ว่าจะเลือกกัน
มันจะเลิกงาน
โอ้
สิกินหยังละมื้อนี่
โหก่อยอ่ะ
กินก้อย
อืม
โอ้ห่วยให้กินข้าวเปล่าอะไรบ่
โอ้
พี่ปั้นข้าว โอ้มาหลายเนาะพอกินบ่นอกมาเนาะ เป็นจังได๋เห็นหมอนี่มาฮอดปึ๊บแบบหมอว่าได้โบนัส12 เดือนเด้
โอ้
ของตัวเล็กเดือน
24 เดือน
ได้24 เดือน
เดี๋ยวไปที่หินสองอัน
ได้ปฏิทิน2 อัน โอ้มาสร้างหวายเนาะนี่ซื้อมายังเด้อ
โอมครับโอม
ซื้อโอมโอ้ยเอา
ครับ โอ้มา
ทำยังไงให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ
โอ้
เอาฉลองโบนัสไอ้หมอบดกับหมอโอมครับบัดนี้เอา
เดี๋ยวสีแขนเนี่ย
ปั้นเอาครับ มากินข้าวกับโอมเมื่อต้องกินคำใหญ่ๆครับผม หันกินคำน้อยมันบ่แซ่บเด้อ
เนี่ยส่วนหยังนี่
อุ้ยเนื้อเสือครับเด้อขอโทษขออภัยผู้ที่มันมักกินดิบ
โอ้
โอ้
อุ้ยจักเข้าไป
โอ้
เออ
อืม
อุ้ยเอาแม่
ผมลองแอบแจวครับ
อืม
สร้างมาจำเจียว สบงโบนัส มา กินคำเขามาสิกิน คำหนวดนี่สิพ่อกินเนาะ พี่คำเขาครับ ปั่นเขาคำยังไงครับผม กินยำมะแรงอากาศหนาวๆแสบๆอุ้ยคำเขาข้าวปั่นนะ อุ้ยตาสวนเลยครับคำนี้ โอ้ย
อืม
คำเขาหนาผมจังได้เป็นไดครับ อุ้ยจำบีจำบีครับผม ว่าสิลองสูตรพ่อหน่อยเพิ่นอยู่ เนื้อหน่อยเกือกต้มเพิ่นว่า อุ้ยครับ เฉยๆมากินเขา
โอ้ มันเศร้าแล้ว เขาให้พี่แน่นอน
เอาวะ เขาไม่อิ่มไปไหนโอ้ย
มาเอาคำหน่อย
เออ หลุดว่ะ หลุดครับหลุด คำเลยแซ่บคำนั้นครับ
อืม แก้วสูงมองมาเห็นแก้วอ่ะ
หมอโบดเอิญแม่กินข้าวเลยนะ แม่บางอย่าง
มากินข้าวแล้วครับคนทางบ้านครับกินข้าวครับ
เอาเดี๋ยวไป
เดี๋ยวใส่นอกไหมเนาะ
เพชรบ่ จันเดียว ครับมันนี้เมนูก้อยแซ่บครับมันนี้ โอ้สุดยอดดีคำนะมัน คำตาสวดครับ แต่เบิ่งนะครับตาสวด
โอ้
ฮะ
คำแรกกับนั่นเลยดิ
นักทองหรือบ่
นี่คำนี้เลย
แล้วคำตาสวดให้เบิ่งเนี่ย
โอ้
เอา <laughs> มาโอ้มือน้ำต้องกินคำตาสวดครับ คำเป็นไง เอา ไอโอมันกินก้อนโมครับ ง้อคำเขาไก่เพิ่นเบิ่งนั่น
อืม
โอ้ยขมได้ใจเนาะ โดนได้กินทีนึงกินก้อย
ผักเอาผักพร้อม
เอา
อืม
เอา
โอ้
อุ้ยโถ
เอาปากอะไรวะเนาะเนาะ
เอา หนึ่งซอง
เอา อย่าหัวดิอย่าหัวดิเอาตัวจัดดิ
โอ้
นี่หัวได้ที่ไรเขาเพิ่นปลูกมาเธอใหญ่
โอ้กินคำนี้อิ่มไปอีก2 เดือนครับ โอ้เข้าปากอะไรวะเนาะพี่น้อง คำใหญ่เนาะ โอ้
สุดยอดเลย โอ้มันดำลองอีกจะข้ามกันนะครับ จัดเนื้อทุดๆครับผมแซ่บ คำใดยังไงคำนั้นครับอุ้ยมึงนะ พูด คำยังไงครับ อ้าปากกว้างๆครับยัดเขาเลยทีนี้ เฮ้ย
อืม ไงวะ
สุดยอดครับ ครับเลยบ่ นี่ก้อย หรือว่า ยังใครคลิปมันนี่ก็ ร่วมฉลองทั้งตัวสองคนก็แล้วกันล่ะหมอเลย12 เดือนมันได้24 เดือน ดีใจนำเพิ่นอยู่ครับ ที่กูบ่ได้ครับ อย่างน้อยก็ได้หลายกว่าโรงงานอื่นเพิ่นพุ่นล่ะ เอ้า น้ำเนื้อลงโกครับ
เออ
แซ่บหลายครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็นก็ดูแลสุขภาพมาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เมนูก้อยครับผมมาร่วมยินดีกับน้องเพิ่นสองคนครับผมแซ่บๆกันครับผมทั้งน้องทั้งหมู่ล่ะ เอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
ครับ
สวัสดีครับผมแซ่บๆอีหลี
สวัสดีครับ